สวัสดีครับ สวัสดี FC หรือว่า ไม่ว่าจะเป็น คนที่ ติดตามผมใน Facebook หรือ YouTube นะครับ เห็นหน้าตาแบบนี้นะฮะก็ผมนะครับ Mark winn นะฮะก็รับเช่าพระนะครับ หลวงพ่อโสธรนะครับ ไม่ว่าจะ 80 ปีกรมตำรวจหรือว่าทุกรุ่นที่วงการนิยมนะครับ หลายคนเนี่ยคอมเมนต์โอ้โหไหนบอกว่ารับทุกรุ่นนะคุณเข้าใจนิดนึงนะ เปิดหูเปิดตานิดนึงนะครับ พระนะครับต้องเป็นพระรุ่นที่นิยมนะครับ ก็ทุกรุ่นนะฮะ นะครับ ก็แทบทุกรุ่นแล้วกันเดี๋ยวคนจะเข้าใจผิดนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาบอกว่า นะครับ หลายคนที่ตามผมในคลิปที่แล้วเดี๋ยวหาก่อนนะครับ ตามผมคลิปที่แล้วผมบอกว่าผมไปต่างจังหวัดแล้วบังเอิญไม่ได้ส่งหนังสือให้นะครับ เดี๋ยวไว้ผมกลับเนี่ย ผมจะแจ้งไปทีนะครับ แล้วก็จำไม่ได้แล้วลูกค้าคนไหนเยอะมากนะครับ ก็ต้องบอกว่าโอเคนะครับ ก็กลับมาเรียบร้อยแล้วนะ หนังสือก็ยังสามารถ สั่งได้นะครับตอนนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าหนังสือเนี่ยนะครับของผมนะครับจัดทำด้วยประสบการณ์ของผมจริงๆ ที่ผ่านพระมาเป็นหลักพันหลักหมื่นองค์นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเผลอๆไม่แน่ใจอาจจะถึงแสนก็ได้นะครับถึงแสนองค์เยอะมากนะครับพระผ่านผมมาเยอะมาก ซึ่งก็การันตีอยู่แล้วนะครับ จัดพิมพ์แล้วก็ทำด้วยประสบการณ์ของผมจริงๆนะแต่ก็ ต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้นะครับไม่ได้มีจำหน่ายทั่วไปนะเพราะว่าผมไม่อยากไปวางเยอะวางนู่นวางนี่นะเพราะบางทีมันมีเรื่องรายละเอียดเยอะแยะนะผมขี้เกียจต้องไปดูในส่วนนั้นนะผมก็เลยโอเค ถ้าใครต้องการที่จะสั่งนะติดต่อผ่านผมมาได้เลยนะเดี๋ยวจะให้ลิงก์ด้านล่างนะครับลิงก์ไลน์ด้านล่างหรือจะไลน์ ID ผม add มานะครับ คุณ add มาก็ได้นะครับก็เอาไว้ง่ายนะคุณไม่ต้องกลัวนะครับถ้าโอนเงินชื่อผมปิยณัฐต่างมงคลคุณก็โอนตังนะครับแล้วก็รอรับของคุณได้แน่นอนนะไม่มีบิดเบี้ยวแน่นอนนะสำหรับชื่อนี้นะปิยณัฐต่างมงคลนะครับก็ตามนั้นนะครับประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับแล้วก็มีลูกค้าบอกว่าหน้าปกเป็นประมาณไงเป็นประมาณอย่างนี้นะครับนี่เห็นไหม นี่เขียนด้วย Mark winn นะครับ เล่มนี้เนี่ยใช้ประสบการณ์ของผมเลยนะแล้วก็นี่นะครับเห็นไหม นะครับข้อมูลทุกอย่างก็จะอิงจากตามโบชัวนะครับ นะเอาไว้ง่ายครับหนังสือเล่มนี้คุณไม่ต้องอ่านอะไรก็ได้คุณอาจจะรู้พิมพ์เล็กๆน้อยๆนะแต่คุณดูภาพนะครับ ในนี้ให้ติดตานะครับให้ติดตาเลยผมบอกงี้นะฮะให้ติดตาเพราะในนี้ภาพเยอะมากนะครับถ้าพระองค์ไหนผิดแปลกจากหนังสือเล่มนี้นะครับสันนิษฐานว่าอาจจะเป็นเสริมหรือไม่ก็ปลอมนะครับเสริมหมายถึงว่า จัดทำขึ้นมาใหม่นะครับหรือจะบิ้วพระขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับหลายคนดูพระลุงไม่เป็นนะฮะแล้วก็พระลุงตอนนี้มีปลอมเยอะนะครับ นะพระลุงก็ปลอมตัวพระเองก็ทำปลอมเยอะนะครับ หลายคนต้องเข้าใจนะเห็นหน้าผมอย่างนี้ก็คือผมเนี่ยแหละครับ Mark winn เองนะเจ้าของหนังสือเล่มนี้นะครับ นะจัดพิมพ์สีอย่างดีจำนวน108หน้านะครับนี่ด้านในเดี๋ยวให้ดู ผมประชาสัมพันธ์บ่อยมากเลยนะสำหรับหนังสือนะครับ นะสามารถสั่งได้เลยมีบอกจุดตำหนินะครับถ้าคุณอ่านตามหรืออะไรเงี้ยคุณอาจจะคิดตามบางทีการเล่นพระคุณต้องเปิดใจ เพราะบางทีคนที่โดนมาเนี่ยส่วนมากตัวผมเองเอาบางทีเราก็อาจจะโลภถูกไหมฮะก็พูดตรงๆนะครับเราก็อาจจะโลภได้นะครับดังนั้นเวลาดูพระหรืออะไรก็พยายามมีสติเยอะๆค่อยๆพิจารณาแล้วคุณจะไม่พลาดนะครับหนังสือเล่มนี้ก็เป็น guideline อย่างดีนะครับสำหรับคนมือใหม่มือเก่าที่อาจจะไม่ได้ผ่านพระมาเยอะเท่าผมนะผมกล้าการันตีเลยว่า น้อยรายครับที่จะผ่านพระมาเยอะเท่าผมเพราะว่าผมรับเช่าแทบจะทุกวันต้องพูดอย่างนี้นะฮะโอเคนะครับฝากไว้ด้วยหนังสือเล่มนี้แล้วก็บอกว่าตอนนี้ผม standby รอแล้วถ้าใครสั่งมาก็แจกจำหน่ายไปได้เลยชื่อคนโอนก็ปียนัทต่างมงคลห้ามผิดจากนี้นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวเราต่อกันที่ว่า ผมแจ้งว่าผมไปต่างจังหวัดเนาะแล้วก็ไม่สามารถส่งหนังสือให้ลูกค้าได้หมายถึงว่าผมปิดจำหน่ายนะช่วงนั้นนะฮะเพราะว่าผมอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็ลูกน้องก็ไม่อยู่นะครับไม่มีคนส่งให้นะครับก็จะบอกว่า นะครับ บังเอิญมีลูกค้านะครับมีลูกค้า แจ้งมาว่ามีเหล้าผมก็เลยไปรับเหล้านะครับไปที่ชลนะก็รับเรียบร้อยนะครับแล้วก็ถือโอกาสไปบ้านญาติด้วยนะครับที่ต่างจังหวัดนะครับก็เลยอาจจะช้าตกหล่นนิดนึงนะนี่เห็นไหมก็ไปรับเหล้ามาเหล้ายังรับอยู่นะครับ โอเครับเหล้ายังรับอยู่นะครับแล้วก็โอเคนี่ แล้ววันนี้นะครับเห็นไหมกลับมาปุ๊บงานก็มีงานเลยนี่นะก็ไปรับ ก็ต้องขอบคุณนะลูกค้าที่ยังนึกถึงผมนะครับจริงๆก่อนหน้านี้ มีลูกค้านะครับเดี๋ยวพยายามพูดให้ช้าลงนะผมพูดเร็วไงนะพยายามพูดให้ช้าลงมีลูกค้าเนี่ยติดต่อมาปล่อยพระกับผมเยอะมากแต่บังเอิญผมไปต่างจังหวัดถือโอกาสพักผ่อนก็เลยยังไม่ได้ติดต่อมานะครับแต่ผมก็เน้นย้ำว่าบางทีลูกค้านะครับยังมองพระไม่ออกนะครับว่าแบบไหนสวย หรือแบบไหนแบบสภาพแบบผ่านการใช้เนี่ยนะครับยังไม่เข้าใจบางท่านก็เปิดพระมาราคาที่แพงเกินไปไม่สามารถซื้อขายกันได้แต่อันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ จะตกลงราคานะครับ ก็อย่างเช่นวันนี้นะครับลูกค้าก็นัดผมตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแหละนะผมก็ว่าโอเคเดี๋ยวตอนเช้าผมจะไปนะครับก็ไปรับมา มีอะไรบ้างอ่ะ มีเนื้อเงินนะครับอันนี้เป็นเนื้อเงินนะเนี่ยผมให้ดูแบบคร่าวๆแล้วกัน มีแปดเหลี่ยมด้วยนะครับ นี่นะครับมีเนื้อเงินมีแปดเหลี่ยมแล้วก็มีเนื้อสามกษัตริย์ก็ตกลงราคาเรียบร้อยแล้วนะครับก็เอาง่ายๆครับถ้าคุณต้องการขายเนี่ยนะครับแล้วเราคุยเรื่องราคากันได้การซื้อขายมันไม่ยากเลยแต่บางคนเนี่ยยังไม่เข้าใจยังหวงพระอยู่นะผมเข้าใจนะบางท่านก็อาจจะเปิดราคาที่มันเวอร์ไป นะครับ บางคนมีนะครับเนื้อเงินเนี่ยนะเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังเนื้อเงินเนี่ย มีคนเปิดผมถึงองค์ละแสนนะ คุณคิดดูแล้วกัน นะครับองค์ละแสนเนี่ยถ้าเอาจริงต้องสวยมากเลยนะแต่บังเอิญพระก็เป็นประมาณอย่างเงี้ยฮะเห็นไหม เนื้อเงินเนี่ย อาจจะมองยากนิดนึงเนาะ นะครับเนื้อเงินแบบนี้นะครับเปิดผมเป็นแสนก็แสดงว่าคุณอาจจะยังไม่ได้รู้ราคา นะครับ นะหลายคนแล้วเอ้ยทำไมคุณมาร์คแบบเวลาให้พระไปแล้วทำไมยังไม่เสนอราคาบางทีอ่ะเอาตรงๆอ่ะผมขี้เกียจคุยเพราะว่าตัวลูกค้าเองครับคุณไม่ได้อยากขายพระจริงๆคุณมาเช็คราคาแล้วมันคุยกันไม่จบนะครับ ไปไปมากลับกลายเป็นทะเลาะกันนะผมก็เลยตัดปัญหารำคาญนะฮะก็ต้องเข้าใจนะลูกค้าที่อยากจะปล่อยพระกับผมนะครับมันมีอย่างนี้เยอะนะครับนี่จากองค์นั้นคลิปก่อนหน้าเนี่ยผมก็ไปเช่ามานะครับ แล้วก็ตกผมไม่รู้ว่าลูกค้าเขาไม่มีกล่องนะผมก็ตามไหนก็ตามนั้นนะครับก็จ่ายตังค์นี่ก็ยังไม่ได้ไปไหนก็ยังอยู่กับผมอยู่หลายองค์เนี่ยมีประมาณเกือบ จะ20องค์แล้วมั้งเนี่ยนะผมก็รับไปเพิ่มมาอีกประมาณสัก นี่6องค์นะฮะนี่ซองกระดาษนี่อยู่เลยลูกค้าน่ารักมากนะครับนึกถึงผมแล้วก็ ตอนเช้านะครับก็ไม่ได้เอาไปเสนอขายใครก็เก็บไว้ให้ผมนะฮะแล้วเย็นๆช่วงเย็นๆผมก็ไปนี่ให้ดู นะเดี๋ยวถ้าลูกค้ามาดูคลิปนี้ก็ขอบคุณจริงนะที่อุตส่าห์นึกถึงผมแล้วก็เก็บพระไว้ให้ผมอยู่นี่เห็นไหมนี่วันนี้ไม่เอามา6องค์ แล้วก็มีของเก่าด้วยนะครับปนๆนะเนื้อเงินเนื้อสางกษัตริย์นะครับ นะแล้วก็ใครนะครับ FC ผมตัวจริงตัวปลอมตัวปลอมที่อยู่ในนี้ที่แฝงๆนะว่าเฮ้ยคุณมาร์คไหนบอกว่ารับทุกองค์นะคุณเข้าใจหนึ่งนะครับผมรับแทบทุกรุ่นนะครับในหลวงพ่อโสธรแต่ตรงบนรุ่นที่นิยมนะฮะแล้วก็ส่วนมากคนที่คอมเมนต์นะครับไม่มี add ไลน์มาหาผมหรอก นะคุณก็พูดสบถไปอย่างนั้นแหละฮะ นะครับถ้าคุณมีพระจริง add ไลน์มาคุยกันนะครับ นะตกลงราคาได้ก็นัดเจอกันนะครับคุยกันง่ายๆนะฮะ นะครับไม่มีอะไรซับซ้อนนะ ครับ นี่เห็นไหมเนี่ยพระแบบนี้ก็ยังอยู่นะครับ บางคนมาเช็คเล่นๆขำๆนะผมก็ไม่อยากตอบพูดกันตรงๆนะครับนะ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มาฝากนิดนึงว่าตอนนี้นะครับกลับมาทำงานเรียบร้อยแล้วนะฮะก็รอรักลูกไม่รอรับลูกค้านะครับถ้าจะสั่งหนังสือก็ นะครับคลิปนี้ก็ได้แน่นอนแล้วก็ขอบคุณลูกค้าFC ด้วยนะตอนนี้ยอดซับก็ขึ้นมาพอสมควรแล้วนะก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะติดตามผมใน Facebook นะครับแล้วก็ ไม่เห็นหน้าไม่เห็นตาผมนะครับอันนี้ก็ถือว่าเปิดตัวเต็มที่แล้วนะครับว่านะครับมีพระก็อย่าลืมนึกถึงผม เหล้าเก่าก็รับนะครับวันนี้ลูกค้าก็โทรมาเช็คราคาเรียนซี่นะผมก็บอกไปตามนั้นนะครับแต่ส่วนมากเนี่ย ผมต้องบอกเลยว่า ลูกค้าใหม่ลูกค้าใหม่แล้วกันที่กำลังจะเข้ามาเนี่ยนะครับส่วนมากไม่รู้ว่าผมเนี่ยเล่นพระหรือว่าซื้อเหล้าสไตล์ยังไงนะครับ นะผมเป็นคนซื้อง่ายนะครับขายคล่องขอให้คุณนะครับคุยกันตรงๆนะ อยากขายก็ขอให้อยากขายจริงๆนะไม่ต้องมา เช็คนู่นเช็คนี่นะครับมันเสียเวลากันนะฮะ นะครับคุยกันง่ายๆนะครับถ้าจะเช็คก็บอกเลยว่าคุณจะเช็คนะครับ นะแล้วก็ถ้าผมไม่บอกราคาก็อย่าโกรธกัน นะครับ โอเคเราพยายามตอบไลน์ทุกคนนะฮะยังไงนะครับฝากไว้ด้วยนะคลิปนี้ใครจะปล่อยพระหลวงพ่อโสธรทุกรุ่นที่วงการนิยมอย่าลืมนึกถึงผมแล้วก็หนังสือสามารถสั่งได้ที่คลิปนี้ได้เลยนะฮะแอดไลน์ด้านล่างโอเคนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้า นะไม่มีอะไรตกหล่นแล้วนะนี่หนังสือ ไหน นี่นะครับ410 บาทรวมจัดส่งแอดไลน์นะครับโอนเงินส่งสลิปมานะครับแจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรให้ผมนะครับแล้วเดี๋ยวคุณก็รอรับหนังสือได้เลยไม่เกิน วันถึง2วันก็ได้รับหนังสือแล้วนะฮะ นะครับหนังสือเล่มนี้จะทำด้วยประสบการณ์ของผมจริงๆนะฮะแล้วก็ถ่ายทอดด้วย เต็มที่จริงๆนะรับรองไม่ผิดหวังโอเคไปแล้วครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณ FC ทุกคนครับเดี๋ยวไว้เจอกัน